สวัสดีค่ะวันนี้ไปไหนกัน อ่ะดาวไปไหนกัน
เล่นน้ำ
อ่ะกระโดดลงอู้
เอาไว้ตอนแรกกันใช้เด้อ
นี่ครับวันนี้เรามาเล่นสวนน้ำที่ห้วยผึ้งกันนะครับหมีเล่นน้ำค่ะ อ่ะ กวาดลงมาอื้ย นี่ครับบรรยากาศวันนี้ไม่มีคนนะครับ ว้าวเอาดาวมา เอาลงมาสิใครจะลงมา นี่ครับ อู้โถโถลงมาเรียบร้อยเอาดาว เอาโถหลบนะ โถหลบนะมาดาว ว้าวโอ้โห
พาแม่ตาเรามาด้วย
อ่า ว้าวบรรยากาศดีมากนะครับอันนี้โซนเด่นนะโซนผู้ใหญ่ก็ ลึกร้อยสี่สิบส่วนโซนเด็กก็หกสิบเซนแบบนี้นะครับผมเนาะโอเคจะประมาณนี้มีมีทุกอย่างนะบอกเลยว่ารายการอาหารแล้วก็ ค่าเช่าต่างๆนานาก็เท่าไหร่นะหกสิบเนาะ ราคาเริ่มต้นหกสิบนะดูฮะ นี่ติดตามความเคลื่อนไหวได้นะครับผมเนาะว่าวันไหนเปิดไม่เปิดแบบนี้เนาะ เมนูอาหารนี้เรามากันเยอะเลย ดู โอเคจะประมาณนี้นะฮะก็เรา สั่งรายการเมนูอาหารแล้วมานั่งกินกันนะครับเนี่ย อ่ะดาวบ๊ายบาย
เข้ามา
บ๊ายบาย